นี่คือร้านบุฟเฟ่แกงใต้ที่เราสามารถตักเองได้ไม่อั้นในราคาเพียง79บาทร้านตักข้าวตักแกงเมนูเขาหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วกระดูกหมูคั่วกลิ้งแกงไตปลาปลาดุกกรอบผัดพริกขิงของทอดและของกินเล่นอีกมากมายขนมจีนก็มีแถมเขายังมีเมนูพิเศษก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูและข้าวมันไก่บวกน้ำพริกฟรี
อันนี้ถ้าผมมากินต้องทำยังไงบ้างครับ
ท่านละ 79 บาท ไม่รวมน้ำนะคะ ก็จะมีเมนูอาหารประมาณ 20 กว่าอย่าง น้ำพริกผักสดก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะมีเมนูพิเศษรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อย่างวันนี้เมนูพิเศษก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมู บางวันก็จะเป็นข้าวขาหมู แล้วก็มีข้าวมันไก่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยเหมือนกันค่ะ หยิบจานตักข้าวแล้วก็ตักเองได้เลยค่ะของเรา
อ๋อตักเองได้เลยพวกนี้
ใช่ของเราเป็นแบบบริการตัวเอง ตักเองได้ทุกอย่าง
แกงคั่วกระดูกหมูอันดับหนึ่งของทางร้านร้านบอกขายดีมาก กระดูกคือร่อนบอกเลยรสชาติที่นี่จัดจ้านมากแต่ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้จัดจ้านเท่าแกงใต้ที่เขาขายมาตามปกติคือแกงใต้ปกติมันจะมีความแบบเผ็ดร้อนมากกว่านี้แบบเยอะเลยแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาปรับรสชาติให้คนทั่วไปกินได้
และสำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านตักข้าวตักแกงบุฟเฟ่ต์ข้าวแกงปักษ์ใต้เนี่ยร้านเขาจะอยู่แถวแถวนวมินทร์นวลจันทร์เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยใครสายข้าวแกงปักษ์ใต้ไม่ควรพลาด